อันนี้พามาซื้ออินทผลัม โคเนซี่ บาฮีแดงเหลือง บาฮีแดง ที่ตลาดไท
มีเงินสดไหม เริ่มลองเขามีเงินสดไม่อยากสแกนไง จะเอาไว้ซื้อหวย
อันไหน อันนี้อะไรอ่ะ
บาฮีแดง ไอ้ที่ร่วงโล 50 บาท อันนี้โล 70
ชิมได้ไหม ชิมได้ไหม
เอาซื้อแล้ว เอาซื้อ
นี่บาฮี บาฮีแดงเหรอ
มันเหรอเนี่ย
นี่ไง เอานี้ก็ได้ เราซื้อแล้ว
จ้ะ
โล 70 บาทนะ เอาไป
อืม
อันนี้เอาเอสอาหาร
เดี๋ยวฝาดนิดหน่อย
หวานเลย หวาน แบบชอบอันนี้มันไม่หวานอย่างเดียว มันฝาดนิดนึง แบบชอบ
อันนี้อะไร อาเมดดาฮาน
อันนั้นอาเมดดาฮานคือ มาเอาเงินสดจ่ายก่อน 300 เท่าไหร่
อันนี้หวานโลเท่าไหร่นะ อันนี้โลเท่าไหร่นะ โลละ 90 อันนี้หวาน
หวานมากเลยอะ
หวานอร่อย สามเม็ดนี่อร่อย เนี่ย อันนี้อร่อยมาก
อาเมดดาฮาน
อันนี้คืออะไร
อันนี้บาฮีแดง
บาฮีแดงผมว่ามันติดฝาดนิดนึง
เออ ไหน ก็เดี๋ยวชอบแบบนี้
มันรสชาติมันไม่เหมือนกันนะ
เขาขายเป็นพวง
เหรอ
ถ้าจะเอาหวานอย่างเดียวก็อเมดดาฮาน
เขาขายเป็นพวงไหม ขายเป็นพวงเหรอ ขายเป็นพวงไม่หวาน
7 โล
กินไปอีก กินไปอีก กินไปเลย
แม่เอาไหน
หนูผูกไว้วางไว้ที่นะ เดี๋ยวกลับมาเอา
แม่เอานี่เหรอ เหรอ อร่อย ของแม่อร่อย อันนี้อร่อย 600
ไม่มี มันยังไม่
ก็
หวานเกิน
อร่อย
หวานเกิน
สีแดงนี่ก็อร่อย บาฮีแดง
ก็ที่น้าแบบซื้อมา
ทำไมตลาดไทนกเยอะจัง ได้ยินเสียงนกอยู่ข้างบนบินกันจ้าละหวั่นเลย อันนี้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรียกไม่ได้ เนี่ยเออ
ฮะ
ต้องเอา โอเค เอา
ต้องชิมก่อนชิมก่อน
เอานี่อีกใช่ไหม
อันนี้ใบฮีเหลือง อันนี้ชิมอันนี้ชิม
อันนี้โล 40มันก็หวานอยู่เด้อล่ะ
โอ้ย คือเหี่ยว
เออ อยากได้ บอกให้มันจะโล
อันนี้หวานก็ถือว่า อันไหนจ๊ะโล40
นั่นน่ะ40
มาชิมเลย
อันนี้โล40เออโล40
หารสามก็ได้เด้อจักโล
นี่พวกนี้โลละ30
13 โล
ไหนชิมดูสิ
เดี๋ยว
อันนี้
เอานี่แหละ
เอานี่
13โลคนละ4โล
เออ
แล้วอันนี้อะไร
อันนี้จะโล
มัน13โลกว่าคนละ4โล1ขีด ก็คิดตกคนละ160 170เนื้อนี่เนาะ
แล้วอันนี้โลเอา40อ่ะ
มันหวานไหมล่ะ
40อ่ะ
เอาตัวนี้เลย
อันนี้จะโล
อันนี้ 13เอาอันน้อยกว่านี้ก็ได้มันมีจักโลหรอ
นี่ก็เอา
ไม่ชิมดูก่อนมันหวาน
หวานหวาน
หวาน
ชิมแล้วเหรอ
กินแล้ว
อืม หวานเท่านี้แหละ
บอกว่าเอาอันนี้7โล เอาดูอันเนี้ย
อันนี้ดูอันนี้เอาอันนี้9 โล
อันนี้อร่อยแม่
ก็อร่อยก็บอกว่าอร่อยมันก็เหมือนกันแหละ
อันนี้อร่อย
เอานี้แหละมันเท่าไหร่เนี่ย
โลละ 40
อันนี้มัน 13โลมันเยอะไปไง
โลละ 40หมดอันนี้มันเยอะไปเอานี่
โลละเท่ากัน อันนี้ก็หวานเนี่ยเอาชิมดิเอาก่อนเอาจากนี้แหละ
เอาไหน10 โล นี่นี่10 โลแม่10 โลโล40 400เนี่ยเอานี่เลย
10 โล
นี่แหละพอดี
เอาอันนี้เหรอ
อ่า
อันนี้มันแก่กว่านั้นนะอันนี้
อ่า
อันนั่นแหละ10 โล
เอาอันนี้แหละ โอ้ย ดูสีมันก็รู้ตัว
ใช่ใช่
ดูสีอันนี้มันสีเหลือง
เอาชิมดูก่อนให้แม่ชิมดูก่อน
อันนี้แหละ
อันนี้แหละอันเนี้ย10 โลนี่แหละ 10.7
เดี๋ยวก็ถ่ายเลยกว้างเดินไปนู่น ถ่ายกว้าง
มาซื้อแล้วก็ชิมอินทผลัมครับ
โล
ไหนนี่หลานสาวคนสวย ชื่ออะไรนะหลานสาวคนสวยชื่ออะไรนะลิชี่อ่ะ
คนละ160 400จ้า
400
400เหรอ
ครับ
10 โล 10 อุ้ย10.7
ก็ 400 120
อืม
อ๋อไปซื้อ
อะไรนี่ โลละ40 บาทถูกมาก ซื้อแล้ว ซื้อมา10.7 428 บาท
150
นะ
ไป โอเค
ไม่ขึ้นอะไร
โอ้10 โลกันหนักเติบเลย ฮะ ลงไปเดี๋ยว นี่ โอ้ มา อาจจะให้ถือกล้อง ถือกล้องให้ เดี๋ยวจะ
หวานหวาน
ลิ้นจี่อยู่ไหน ตลาดลิ้นจี่อยู่ตรงไหน ลิ้นจี่
ผลไม้ อันนี้เรามาตอนประมาณจะ 2 ทุ่มนะจ๊ะทุกคน จะ 2 ทุ่ม เขารอส่งลูกค้าทุเรียน ทุเรียนงามๆ ดูทุเรียน ทุเรียนโลละ 60 อะไร เนี่ย ช่วงนี้หน้าทุเรียน ผลไม้ตามฤดูกาล เคี้ยวอินทผลัมอยู่จ้ะทุกคน <laughs> กินอินทผลัมอยู่ เดี๋ยวแม่ต้องมาซื้อมะม่วง แต่ว่าจะเอามะม่วงเปรี้ยวนะ เอามะม่วงเปรี้ยว
โลละ 10 บาท
นั่นไง มะม่วงเปรี้ยว ลุงหิ้วอินทผลัมกับน้า เขาก็เก็บกัน เก็บกันแล้วจ้ะ เรามาคือมัน 2 ทุ่ม จะ 2 ทุ่มแล้วเนาะ ที่จริงออกจากบ้านก็ยังประมาณ 5 โมงกว่าแหละจ้ะ รถติดมากกว่าจะมาถึงที่ตลาดไท รถติดมากเลยจ้ะ เขาก็เก็บ แต่บางจุดเขาก็ขายตลอด 24 ชั่วโมง น้ำในรถมีแล้ว จะกิน
สองแม่ลูก
ไม่กินละ แม่
ว่าจะไว้หลังรถ
ไว้หลังรถนั่นแหละ แล้วใครจะกินก็เข้ามาหยิบเอา เดี๋ยวทับไอ้นั่นของน้าแหววนั่นน่ะ เอ๊ะ
สวัสดีครับ